รีวิวใช้จริงๆ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมา unbox ตัวแว่นตาของ Blue Elephant ที่เป็นแบรนด์แว่นตาจากเกาหลีใต้ที่กำลังนิยมตอนนี้นะครับสำหรับพวกวัยรุ่นและก็สายแฟชั่น นี่ด้านใน ตัวกล่องสวยนะ แล้วด้านในก็จะเป็นตัวที่ใส่แว่น เขาจะมีจุดเด่นเรื่องดีไซน์ที่ทันสมัย แมทช์กับชุดง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันเรียบมีความมินิมอลแล้วก็คุณภาพดี ที่สำคัญราคาโอเคด้วย อันนี้คือซื้อจากเกาหลีมัน มันอยู่ในหลักแค่แบบพันสองพันอะ เป็นของแท้แน่นอนครับ นี่มีใบที่เป็นตัวการันตี อันนี้เป็นรุ่นย่อยที่เป็นของตัวกันแดดนะครับ มันจะมีที่เป็นลักษณะของแว่นสายตาด้วย นี่ ดูพรีเมียมนะ แบรนด์เขาจะมุ่งเน้นในการสร้างแว่นตาที่แบบ มีความร่วมสมัยนะ แต่จริงๆแล้วแรงบันดาลใจเขามาจากความแบบสไตล์คลาสสิกเลยอะแบบอเมริกาสมัยก่อนนะยุคเจ็ดสิบอย่างเงี้ย มันจะมีความวินเทจเล็กๆมาผสม แต่ว่าเขาเขาเอามา เอามารวมกับความเป็นยุคสมัยปัจจุบัน คือให้มันร่วมสมัยนั่นเอง แล้วก็เน้นความมินิมอลให้มันแล้วก็เน้นความทันสมัย สามารถ match เข้ากับชุดต่างๆได้ง่ายนะครับ มันก็เลยเป็นที่นิยมสำหรับการแต่งตัวแบบสายเกาหลีสายแฟชั่น หรือแม้แต่ลุคทำงานอย่างเงี้ยชุดทำงานชุดออฟฟิศมันใส่ได้หมดไง ที่สำคัญคือพวกไอดอลพวกดาราเกาหลีอะเขาใช้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยฮิตตามกันมา มันก็เลยยิ่งเป็นที่นิยมไปอีกนะครับ นี่ Blue Elephant อันนี้เป็นแว่นกันแดดน่าจะ ชื่อรุ่นเลยหรือเปล่าแกลลี่ไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีรุ่นย่อยหลายรุ่นอยู่ แต่ทรงมันเรียบและสวยมากครับดู ตัววัสดุเขาบอกว่าทำมาจากพลาสติกที่เป็นคุณภาพสูงนะ มันจะเป็นพวก พี ซี พี อี อะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดรุ่นพรีเมียมอาจจะเป็นวัสดุวัสดุที่แบบใช้พวกไทเทเนียมทำเลยนะ อ่า นี่ มันมีความเรียบแต่ก็มีความ detail นะ จะมีความ detail ซ่อนอยู่ ทรงมันสวยอะฮะ ตัวแว่นกันแดดจะเป็นเลนส์ที่ป้องกันรังสี UV สี่ร้อย นะครับ UV Protection ก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือสูงมาก นี่จะมีตัวสัญลักษณ์เล็กๆอยู่ตรงนี้เป็นสีเงิน มีตัวป้าย ตรงนี้ต้องตัดทิ้งนะครับ ก่อนจะใช้ เป็นภาษาเกาหลีเลย อ่านไม่ออกนะฮะ น้ำหนักเบามากครับ แต่เขาขึ้นชื่อด้วยความน้ำหนัก น้ำหนักเบาใส่สบาย แล้วก็มันจะไม่กดตัวดั้ง ตัวขมับอะไรพวกนี้ด้วย มันจะไม่บีบไม่กดมาก เออ แต่งานดูดีอะ นี่ครับ ตัวข้อต่อดูแข็งแรงครับ ตัวขาแว่นดูใหญ่พอสมควรเลยนะ เออ ก็มีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ เหมาะกับความเป็นแว่นกันแดดนะครับ เวลาที่เราใส่แว่นกันแดดเราบางทีมีกิจกรรมที่ต้องไปข้างนอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความแข็งแรงบางอย่าง ก็ถือว่าสวย ตอนใส่นี่คือกรองแสงได้ดีนะครับ อ่ะ แต่ตอนวางเรายังเห็นความใสของมันที่ยัง ยังเห็นทะลุเข้าไป อาจจะเห็นดวงตาเห็นอะไรด้วยนะ นี่ครับ เห็นไหม มันจะใสเข้าไปทะลุเห็น เห็นตาอยู่ แต่ความรู้สึกของคนใส่อ่ะ มันคือมันจะนวลนวล มัน drop แสงทุกอย่างลงมาแล้วมันก็สบายตานะ เออ มันใส่สวยนะ นี่คือใส่ ใส่กับชุดอยู่บ้านธรรมดานะ เออ ถ้าเกิดเป็นชุดพวกชุดออฟฟิศชุดทำงานพวกนี้เข้าแน่นอนดูครับ สวยดีอะ แล้วราคาโคตรโอ้โห ราคาถูกมาก หลักพันอะ พันสองพันไม่ถึงสองพันอะไรเงี้ย แต่ไม่แน่ใจว่าในไทยมันเท่าไหร่นะ ต้องลองดูในจะในไทยก็มีขายหลายที่นะครับ พวกสยามเซ็น พวกวันแบงคอกอะไรพวกเนี้ยมันจะมีบูธ ลองเข้าไปดู Shopee Lazada ต้องระวังนะว่าของแท้หรือเปล่า ก็สรุปคือแว่นตา Blue Elephant มัน มันจะเหมาะกับคนที่กำลังมองหาแว่นที่แบบ แว่นแฟชั่น ที่ใส่ ใส่แบบใช้ได้จริงหรือแว่นกันแดดที่มีลักษณะของแฟชั่นสไตล์เกาหลี ใส่สบายใส่เบาคุณภาพดี กัน UV ได้จริงเงี้ย แล้วก็ราคาคุ้มค่า ก็ลองดูครับ เพจรีวิวให้จริงขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจเป็นของที่ผมใช้ที่ผมได้มาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปรีวิวกันไว้ ฝากกด sub ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ